แป๊บ ค่ะ อ่ะกลับมาไปไกลเลยเมื่อกี้นี้อ่า เรายังอยู่ที่หน้าตัวหน้ารายละเอียดนะคะเมื่อกี้ออกไปไกลมาก อ่า ก็บอกช่วงเวลาที่เปิดรับนะคะหนึ่งกุมภานะถึงสามสิบเมษาเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านะคะเดี๋ยวเราจะคอยดูว่าใคร ใครจะอยู่เป็นคนสุดท้ายกับเรานะคะห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะคะปีที่แล้วก็ไม่ใช่น้อยอ่าบอกไว้ก่อนนะคะแล้วก็ในส่วนของการใช้งานระบบตรงนี้นะคะถ้ามีข้อสงสัยนะคะสามารถติดต่อสอบถามโทรมาหรือว่าเอ่ออีเมลมาหรือว่าต่อมาทาง ไลน์ก็ได้นะคะมาที่นั่นนะคะก็จะให้คำตอบอาจารย์ได้ในส่วนของการยื่นข้อเสนอโครงการนะคะ อ่ะทีนี้ เราก็มาเข้าสู่การยื่นข้อเสนอโครงการนะคะโดยกด ที่ปุ่มสีเขียวนี้นะคะ อ่า ก็ดูเป็นทุนกองทุนส่งเสริมววนนะคะสกสว หน่วยงานเจ้าของทุนอ่ะสบช อ่ะโครงการวิจัยภายใต้แผนงาน อันนี้ของเราอัน ก็จะมีให้ทั้งหมด แปดเก้าแผนงานนะคะอันหนู ยกตัวอย่างแล้วกันสมมุติเป็นอ่าอยู่แผนงานการพัฒนานวัตกรรมอ่าชื่อโครงการขออนุญาตเป็น โครงการทดสอบอ่าง่ายๆก่อน ทดสอบหนึ่ง ค่ะ เป็นภาษาไทยเนาะแล้วก็ต้องใส่ชื่อโครงการภาษาอังกฤษนะคะ Test one นะ เป็นโครงการเดียวหรือเป็นชุดโครงการนะคะ ก็เลือกได้นะคะแล้วก็หน่วยงานอ่านเป็นอยู่ อยู่สมมุติว่าหนูอยู่ ไหนดี อ่ะอยู่สงวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลานะ อ่าสมมุติว่าเนาะแล้วก็กดสร้างข้อเสนอโครงการได้เลยค่ะ อ่าระบบหมุนแป๊บมาแล้ว อ่านี่นะคะสังเกตนะคะจะดูบนบริเวณนี้นะคะ proposal submission นะคะตัวนี้เป็นข้อเสนอรายละเอียดเนาะนี่ทุนวิจัย รหัสทุนปีงบประมาณสองห้าเจ็ดศูนย์ อ่าแผนงานถูกต้องอ่า สถานะนักวิจัยกำลังดำเนินการนะคะเมื่อกี้เราใส่ไปแล้วเนาะชื่อโครงการภาษาไทยชื่อโครงการภาษาอังกฤษ อ่าหน่วยงานแล้วก็ประเภทของโครงการวิจัยค่ะข้อ อ่าของทุน Fundamental Fund นะคะเลือกเป็นการวิจัยพื้นฐานเนาะจริงการวิจัยมูลฐาน เพื่อสนับสนุนงานมูลฐานเป็น Basic Research นะคะแล้วก็ในส่วนตรงนี้ค่ะดอกดอกดอกจันสีแดงเนี่ยค่ะโครงการวิจัยและนวัตกรรมนี้ได้ยื่นขอรับเป็นโครงการเพื่อขับเคลื่อนการบรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ของ แผนการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมแห่งชาติปี เจ็ดสิบ ไหมนะคะ อาจารย์ต้องเลือกไม่ได้ยื่นนะคะ ถ้าได้ยื่นเดี๋ยวเขาปัดของเราตกนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็เราก็จะมาเลือกตัวว่าโครงการของอาจารย์เนี่ยสอดคล้องหรือว่าสนับสนุนแผนแม่บทย่อยใดมากที่สุดนะคะ ก็จะมี drop down ให้อาจารย์เลือกค่ะว่าเป็นการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาวะ การป้องกันควบคุมปัจจัยเสี่ยง หรือว่าการใช้ชุมชนเป็นฐานนะคะ การพัฒนาระบบบริการสุขภาพที่ทันสมัย หรือจะเป็นการกระจายบริการสาธารณสุขอย่างทั่วถึง แล้วก็มีคุณภาพนะคะ แล้วก็เหลือสุดท้ายจะเป็น สิบสามจุดห้า นะคะ จะเป็นแผนย่อยการพัฒนาและสร้างระบบรับมือและปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่นะโรคอุบัติซ้ำนะคะอ่ะ อ่ะยกเป็นอันนี้ละกัน ลักษณะโครงการสังเกตนะคะ อันไหนที่มีดอกจันแดงนะคะ จะต้องกรอกข้อมูลให้ครบนะคะ แปลว่าตัวนี้สำคัญอ่ะแล้วลักษณะโครงการนะคะ ถ้าโครงการของเราเป็นโครงการที่สามารถเสร็จสิ้นภายในหนึ่งปี เป็นโครงการปกติ อาจารย์ก็เลือกว่าไม่เป็นโครงการ multi-year นะคะ แล้วก็เลือกประเภทว่าเป็นเดี่ยวหรือเป็นชุด แล้วก็เป็นโครงการใหม่เนาะของเราจะเป็นโครงการใหม่หมด เพราะว่าคนที่เป็นโครงการต่อเนื่องก็คือจะเป็นโครงการที่เขาเป็น multi-year จากปี หกเก้า ซึ่งจะมีอยู่ละสิบ สิบสองโครงการ อ่า อันนั้นเดี๋ยวเขาไม่ต้องมายื่นละ เขารอรอมากรอกอย่างเดียวได้เลย รอทำสัญญาทำคำรับรองได้เลยเนาะ แต่เราเอ่อเป็นโครงการใหม่นะคะ แต่ถ้าของโครงการของอาจารย์คนไหนนะคะ ที่เอ่อมีความจำเป็นที่จะต้องเอ่อดำเนินโครงการมากกว่าหนึ่งปีนะคะ แต่ไม่เกินสองปีเนี่ย ก็เลือกลักษณะโครงการว่าเป็นโครงการ Multi Year Promise Grant นะคะ ตรงนี้ ทีนี้มันจะตรงนี้ค่ะระยะเวลาค่ะ ถ้าเราเป็นโครงการ Multi-year นะคะ ตรงระยะเวลาค่ะ ให้เลือกว่าเป็นสองปีนะคะ ถ้าไม่เป็น Multi-year เนี่ย เราเลือกเป็นตรงนี้ค่ะ เป็นหนึ่งปี แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโครงการยื่นขอรับทุนจากหน่วยงานอื่นหรือไม่นะคะ เราก็เลือกว่าไม่ได้ยื่นนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นโครงการเดียวไปยื่นกับหน่วยงานอื่นนะคะ ยิ่งเป็นสมมติว่าเราจะมีของสวรสอะค่ะ ที่เขาจะเปิดรับของเอ่อช่วงช่วงเดียวกัน แล้วก็สิ้นสุด สามสิบ เมษาเหมือนกันเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดแบบว่าอาจารย์แบบว่า เอ้ย ลักไก่น้องนันไม่รู้หรอก ยื่นของสบชด้วย ยื่นของสวรสด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ระบบมันลิงก์ถึงกันนะคะ <laughs> ก็ก็จะเห็นเลยถ้าเกิดเป็นโครงการที่ไปขอทุนจากหน่วยงานอื่น แต่ว่าเป็น พี เอ็ม ยู ที่ต้องเขาเขาเปิดรับทุนภายใต้ระบบ เอ็น อาร์ น่ะ แหล่งทุนเขาก็จะเห็นค่ะ ทางเราก็จะเห็นมันก็จะขึ้นเตือนให้ผู้ดูแลระบบเนี่ย รู้เลยว่า อ๋อ โครงการนี้มีการยื่นซ้ำซ้อนนะคะ อ่า แต่ว่าเราของเราไม่มีหรอกนะอาจารย์เราก็เอ่อยื่นมายื่นววนหนูรู้เพราะว่าววนใจดีนะคะ ต่อไปในส่วนของกรอกคำสำคัญนะคะ ภาษาไทยอ่ะแล้วก็ กรอกคำสำคัญมีกี่คำต้องใส่ไปทดสอบนะคะ พอพิมพ์คำนั้นแล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะคะค่ะคำที่หนึ่ง ทดสอบสองเอาสักสามคำเนาะคำเดียวกันเลยทดสอบสาม ค่ะ แล้วก็คำสำคัญภาษาอังกฤษนะคะอ่า test แล้วก็ test สองนะคะกดบวกอ่ะแล้วก็ test สามกดบวกนะคะ ก็จะได้สามคำแล้วถ้าอาจารย์มีสี่คำห้าคำอาจารย์ก็กดเพิ่มได้นะคะ ต่อไป สาขาการวิจัยนะคะ จะมีเป็นสาขาการวิจัยหลักนะคะ อาจารย์ของอาจารย์เลือกตรงให้ตรงเอ่อของเรานะคะ อ่าของเราหน้าจอนี้เนาะแล้วก็สาขาการวิจัยย่อย ตึ๊ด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  อันนี้แล้วอันนี้แล้วแต่ของอาจารย์ของแต่ละท่านเลยนะคะจะไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็สาขาที่เกี่ยวข้องค่ะ ก็จะมีดอกดาวให้เลือกเหมือนกัน ลองดูเนาะมันจะมีทั้งการพยาบาลสาธารณสุขศาสตร์นะคะในสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยค่ะ ปึ๊บอ่ะเอาง่ายๆก่อนเป็นการพยาบาลเนาะ ค่ะเรียบร้อย ทีนี้จะเป็นคณะผู้วิจัย ก็คือมันจะขึ้นชื่อของตัวเราอยู่ละขึ้นมาให้ก่อนเลย แต่ทีเนี้ยเราจะต้องมากรอกแก้ไขนิดนึงในกรณีที่เนี่ยค่ะ เราจะต้องมาใส่ตัวส่วนร่วม ในโครงการนะคะ ก็คือจะระบุได้ตั้งแต่ ไม่เกินหนึ่งร้อยค่ะ แล้วก็ต้องระบุด้วยว่า นักวิจัยเนี่ยเป็นนักวิจัยใหม่ หรือว่าไม่ใช่นักวิจัยใหม่นะคะ ซึ่ง เกณฑ์ของว่า ใครบ้างที่จะเป็นนักวิจัยใหม่นะคะ ก็เราจะทางทางแหล่งทุนเนี่ยเขาจะให้นับจากผู้ที่จบการศึกษาระดับสุดท้ายไม่เกินห้าปีนับจากปีที่จบนะคะ ก็คือปีนี้ก็คือ ก็คือคนที่จะต้องจบ เอ่อปีสองห้าหกสามถึงสองห้าหกแปดนะคะ ถึงจะเป็นนักวิจัยใหม่ขออนุญาต ใส่สักเก้าสิบไว้ก่อนแล้วกัน นี่เป็นแต่พอดีนั้นไม่ใช่ไม่ใช่นักวิจัยใหม่อ่า จบนานแล้ว โอเค ปึ๊บ อ่า แล้วก็ถ้าจะเพิ่มคณะผู้วิจัยนะคะอันนี้มันจะเหมือนกันเลยกับหน้าตาของ เอ็น อาร์ ไอ เอส นะคะ ใครๆที่เคยยื่นมาก่อนแล้วก็จะอะไรก็ง่ายหน่อย ก็คือเพิ่มได้เลย ค้นหาชื่อนามสกุลเอาชื่อใครดี หาหน้ามาก่อน หาหน้ามาแป๊บ ยังอยู่ไหมคะ โอเค ขออนุญาตนะคะ เลือกนักวิจัยร่วม ผู้ร่วมวิจัย อ่า ให้ไป สิบ อ่า แล้วก็
อยู่ค่ะ
ค่ะเป็นนักวิจัยใหม่ไหมคะ
ใหม่ค่ะ
ถามนักมาใหม่เนาะ โอเค โอเค ตกลง ตกลงค่ะ มา แล้วพอเราเพิ่มผู้ร่วมวิจัยไปแล้วอะค่ะ ตรงเนี้ยเราจะต้องมากดส่งอีเมลแจ้งให้นักวิจัยของทีมเราเนี่ย เขาไปกดยอมรับเป็น เอ่อ คณะผู้ดำเนินการวิจัยในโครงการเราเนี่ยค่ะ ก็กดตัวเนี้ยตัวสีน้ำเงินเป็นรูป เอ่อ เครื่องบินกระดาษนะคะ แล้วเราก็กดต้องการส่งอีเมลแจ้งคณะดำเนินโครงการหรือไม่นะคะ แล้วก็ยืนยันนะคะ กดปุ่มสีเขียวตึก อ่า โอเค ดำเนินการตกลง